สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดจากแบรนด์ BG Knife นะครับผม แบรนด์นี้ก็ เอฟ ซี เยอะนะครับ งานเนียนปานีตดี ดีมากนะ ผมรีวิวเขาหลายเล่มแล้วนะครับผม เล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่ม เล่มนี้ช่าง เป็นเล่มแรกที่ช่างตั้งใจส่งมาให้ผมรีวิวนะครับผม เพราะว่าช่างแจ้งว่า เพิ่งจะทำทรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ปกติถ้าเราจำ BG Knife ได้เนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นทรงประมาณ คล้ายๆกับ อี ดี ซี หรือมีดแคมป์นะครับ drop point ธรรมดาแต่นี้มาทรง อีเหน็บ ก็ดีนะ คือยอมรับเลยว่า มีตัวเลือกให้ให้ คนเล่นมีดใช้มีดได้เยอะขึ้นนะครับ ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ในแบรนด์นั้นๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ นี่ BG Knife นะครับ เอ็น หกเก้าห้า เขาบอกให้ผมทดสอบทำคลิปนะ แต่ผมก็โอเคจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวหลังจากทดสอบเสร็จจะเช็คคมแล้วก็วัดขนาดน้ำหนักความยาวมิติมีดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมเรียกมันว่าเป็น เหน็บมินิแคมป์นะครับ เพราะว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ นะครับกำลังดีมินิแคมป์ก็หมายถึงว่าไปแคมปิ้งพกติดตัวหรือว่าเข้าป่าวันสองวัน ผมว่ามันใช้ได้นะครับ น่าจะผ่านอุปสรรค อื่นๆได้นะ แล้วก็น่าจะครอบคลุมทั้งงานอาหารนะครับ แล้วก็งาน งานเอ่องานแคมป์เล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นโค่นต้นไม้นะครับ เพราะดูจากไซส์มีด อ่ะนะครับ โอ้โห ที่โอ้โหนี่คือแบบ กิฟเลยนะครับ ช่างทำมากิฟเลยนะ อันนี้คือ ทดลองครั้งแรกเลย ก็คือ ไม่ได้ ไม่ได้ก่อนทำคลิปไม่ได้ลองคมไม่ได้เช็คคมก่อนด้วยนะครับ จะได้รู้ อารมณ์มันจะได้แบบ เป็นอารมณ์จริงๆเพียวๆว่าเฮ้ย ทำมาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ บี จี ตั้งคมมาโหดนะ ผมลองเขาหลายเล่มแล้วนะครับ เชือกเส้นใหญ่ๆนะครับผมอ่ะ สบายนะครับผม สบายเลยนะครับผม โอเค คมทุกส่วนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เข้าดีอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดที่ช่วงโค้งตรงนี้นะครับผม แจ่มนะครับ เห็นไหม คือไอ้มีด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงอีเหน็บตรงนี้ครับ ช่วงเนี้ยเพื่อนๆก็ใช้ฟันนะครับ ใช้ฟัน ใช้สับ ใช้อะไรก็ว่าไป ช่วงเนี้ยหั่นกดเฉือนนะครับผม ช่วงโค้งๆตรงนี้นะนะครับ แต่ถ้าเป็นงานอาหาร มันก็ไม่พ้นที่ตรงนี้ที่มันจะต้องโดนก่อน สมมติเราจะเฉือนเนื้อนะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับผม ความหนาน่าจะห้ามิลนะ อบชุบโรงงานนะครับ ที่ความแข็ง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เอช อาร์ ซี นะครับผมก็เป็นความแข็งมาตรฐานของเหล็กเบอร์นี้ เอ็น หกเก้าห้า ก็เป็นสแตนเลสต้านสนิมนะครับผม แล้วก็ อบชุบโรงงานด้วยนะครับ อบชุบโรงงานก็คือได้ค่าความแข็งมาตรฐานแน่นอน เพราะว่ากลุ่มสแตนเลสนะครับ อุณหภูมิอบชุบชุบค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลา ที่แม่นยำ อบคืนไฟก็ต้องแม่นยำด้วยนะครับ มีการทดสอบค่าความแข็งมาเรียบร้อยดีนะ อ่ะ ลองไม้ อันนี้เป็นไม้แห้งนะครับ ตัดไว้นานมากแล้ว แล้วก็เป็นไม้มะกรูดเหนียวนะครับ ไปเบาๆก่อนนะทุกคนนะ โอเค มันไซส์เล็กนะครับ ปกติของ บี จี ที่ผมเคยมาทดสอบอ่ะ มันจะต้องใช้วิธีการตอกสัน เพราะว่ามันจะสั้นแค่ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว ฟันอะไรมันไม่ได้ แต่ด้วยที่มาทรงอีเหน็บแบบนี้และน้ำหนักลงที่หัวมีดตรงเนี้ย มันก็โอเค ขยับมาว่าใช้ฟันได้แล้วนะครับ หรือทุกคนจะตอกสันเหมือนเดิมได้ไหม ผมว่าได้ ไม่มีปัญหา ไซส์นี้ถ้าไม่อยากฟันนะครับผมก็ตอกสัน เดี๋ยวค่อยไปเช็คคมกันดูนะครับว่าอบชุบโรงงานมาคมขนาดนี้เป็นไงนะครับ ก็เห็นไหมก็เนี่ยนะครับผมก็ได้สบายนะอีกก็ เป็นฟูแทงด้วยแข็งแรงแน่นอนนะครับ ต้านสนิมด้วยนะครับ ก็ พูดโฆษณาให้ช่างแหละไม่ได้ได้อะไรนะครับ ช่างไม่ได้ให้ฟรีมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวช่างบอกว่าให้แจ้งขายไปเลยนะ หรือถ้าแจ้งขายขายไม่ไปก็ส่งกลับนะครับ แนวตรงเลยนะ แนวปะทะตรงๆเลยนะครับ อยากจะดูว่า โอเคเสียหายไหม ไม่นะครับผม โอเคเจม ก็ไซส์เล็กแบบนี้ก็ตอกก็ดีง่ายดีไม่เหนื่อยนะครับผมฟันแบบเมื่อกี้มัน เหนื่อยไหมหรออ่ะขออีกที ก็พอได้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามีดไซส์เล็กๆตอกดีกว่า เพราะว่า ด้ามจับมันพอดีกับมือนะครับผมเวลาเราฟันหนักๆเนี่ยมันไซส์มันเล็กกันเนาะมันมีจังหวะ มันลื่นลื่นอาจจะลื่นด้วยถุงมือผมด้วยก็ได้นะครับผม ต้องค่อยๆเลาะค่อยๆไปนะครับผม ได้อยู่นะครับผม เราทาก จริงๆผมบอกช่างว่าอีกประมาณ สี่ห้า วันถึงจะได้ทำคลิปให้นะ แต่รีบทำให้ก่อนนะครับ เพราะไหนๆเขาก็ส่งมาแล้ว แล้วก็พอดีผมจะมีธุระไปต่างจังหวัด ช่วงนี้จะมีมีดส่งมาให้ผมขายเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาครับ มีติดธุระจริงๆ อ่า โอเค ลอง อันนี้ โอเค เป็นไม้แห้งแข็ง ออกแนวจะตันๆด้วยนะ ทุกคนนะ ก็ มันฟันได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทั้งฟันและตอกสันดูนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะ นะครับ แต่ว่าไม่รุนแรงมากนะครับ มันไม่ถนัด ด้วยที่ว่ามือเราไปชนกับไม้ ไม่ใช่ไม่ถนัดอะไรนะครับผม ก็เป็นการดูคมไปเลยแล้วกันนะครับ ว่ารักษาคมจากขนาดไหนนะครับ สำหรับมินิแคมป์นะ บางคนบอกต้องไปฟันตาไผ่นะครับผม ถึงจะทดสอบรู้นะครับ ก็ไม่มีตาไผ่ ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับผม เอาแค่นี้ก่อน นะครับ โอเค อ่ะ ผมชอบตอก สันมากกว่านะครับ มีดไซส์ขนาดนี้นะ มัน ก็โอเคอ่ะ มันก็ไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค คมเป็นอะไรไหมยังนะครับ นะครับ เธอเธอท้าท้าหน่อยนะ เพราะว่าจะให้เห็น มุมอ่ามุมกล้องนะครับผม โอเค ก็ใช้ได้ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ไผ่แห้งนะครับผมเหนียวนะ น่ากลัวน่ากลัวแต่ก็คือมันก็มีที่ป้องกันนะครับแต่ก็ด้วยเหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับกลัวแบบมือจะแป๊ดไปนะครับเพราะว่า มันเฉือนไม่เข้ามันไม้มันค่อนข้างที่จะแห้งเหนียวนะครับ ก็ลอง ตอกสันดูนะครับผม เป็นยังไง โอ้โห อันตรายบอกเลยเพราะว่ามันไม่เข้ามันกระดอนนะครับ ต้องมีวิธีหน่อย คือเวลามันสะท้อนกลับเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะทำให้คมเสียหายได้ เวลาเราไปใช้งานนะครับ ค่อยๆตอกให้มันเข้าก่อน อ่ะ เนี่ยครับต้องค่อยๆตอกให้มันเข้าก่อนนะนะครับ แล้วถึงค่อยซัดนะครับถ้าเมื่อกี้เราซัดไปโป้งโป้งโป้งเนี่ยมันมีจังหวะสะท้อนกลับ คมมัน การรับแรงของคมมัน ยังไม่เต็มที่นะครับผม ใช้ได้ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นี่ไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะมันขาดแล้ว อืม เนี่ยนะครับผม ร้อนนะครับจริงๆอยากจะไปสวนทดสอบให้เห็นสภาพการใช้งานสวนหรือแคมปิ้งจริงๆนะครับแต่แค่นี้ก็น่าจะพอที่จะเห็น ประสิทธิภาพของมันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ คม โอเคนะครับผมยังได้อยู่นะ นะครับคมที่ผมพยายามตอกตรงเนี้ยนะครับทั้งทั้งฟันทั้งตอกทั้งกระแทกนะครับ ว่าจะหมดคมไหม จะมีร่องรอยไหม ดูด้วยตายังไม่มีนะแต่เดี๋ยวมีวิธีการเช็คนะครับ โอเคนะครับผมยัง ยังเนียนอยู่นะครับ อ่า อ่ะ โอเคมีสะดุดนิดนึงนะแต่เดี๋ยวไปเช็คดูนะมันอาจจะสกปรกต้องทำความสะอาดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเนี่ย การเฉือนยังได้อยู่ถ้าไปไวๆก็ไม่รู้นะครับผม ถ้าไปไวๆก็แทบจะไม่รู้เลยเห็นไหม นะครับ โอเคเป็นที่กระดาษนะเปียกน้ำมันกับเหงื่อผมแล้วนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูคมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้บอกมิติของมีดด้วยนะ อ่ะต่อนะครับผมมาทดมาเช็คคมนะครับจากการที่ทดสอบคร่าวๆเบื้องต้นนะครับผมไม่ได้ทดสอบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนานมากนะครับต้องไปที่สวนนะพอดีพอหาแค่หาวัสดุที่พอจะหาได้ใช้ในการทดสอบก่อนนะครับ เอาอารมณ์เบื้องต้นเลยนะครับผมตอนแรกเลยนะสำหรับการฟันกระแทกลงไปเนี่ยนะครับผม ผมมองว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะนะครับเพราะว่าด้วยไซส์มีดและน้ำหนักมีดนะครับผมมันอาจจะสะบัดได้นะครับมันมันมีจังหวะสะท้อนกระเด้งด้วยไม้ของเราที่เป็นเป็นไม้ที่มันมีเป็นไม้แห้งนะครับผม แต่ถ้าไม้สดฟันและฉึกเข้าไปเนี่ยผมว่าได้อยู่นะครับสอง เอ่อ ฟันไม้ เขาเรียกว่าอะไรนะค่อยๆฟันถ้าแบบไม่ค่อยๆฟันนะครับจับ ล็อกตรงนี้นะครับผม ค่อยๆฟันการมีด หลุดสะบัดก็ได้อยู่นะครับถอยมาเพื่อให้แรงระยะฟันมากขึ้นนะครับผม ก็ก็ก็จะได้ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าจับแบบนี้จะยังไม่เหมาะนะครับผมต้องจับแบบนี้นะครับผมล็อกเอานิ้วล็อกไว้ตรงนี้นะครับพอได้อยู่นะครับจากที่ผมลองฟันเมื่อกี้นะ และก็ ที่ผมชอบคือตอกสันนะครับผม ก็ด้วยความว่ามันเป็นโค้งเหมือนลิ่มทรงอีเหน็บบ้านเรานะครับตอกสันเหมาะเลยเล่มนี้นะครับผม แล้ว บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นไม้ที่ตั้งแบบนี้ตอกสันได้ไหมมีครับผมเคยเอาไปตอกสันให้ดูแล้วแต่ไม่ใช่เล่มนี้นะครับเป็นเล่มอื่น ตอกไม่ว่าจะไม้แนวนอนหรือไม้แนวตั้งนะครับตอกสันได้หมดนะครับผม แล้วก็ผมรู้สึกว่าการตอกสันสำหรับมีดไซส์ขนาดนี้เหมาะสมกว่านะครับที่จะเอาไปยืนฟันสับกระแทกนะครับ แล้วก็ เฉือนนะครับก่อน ก่อนที่จะฟันเฉือนเชือกก็ดีหลังจากที่ทดสอบฟันไปหลายครั้งนะครับ ก็ยังเฉือนเชือกได้อยู่แต่เวลากรีดกระดาษ มีสะดุดตรงนี้นิดนึงอ่ะเรามาดูว่า สะดุดเพราะอะไรนะครับผม แต่ผมดูแลช่างทำคมมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงแหละนะครับ คมตัวนี้ยังเหลือหนาอยู่นะครับลักษณะคมเป็นแบบ saber นะครับ ใบเป็นแบบ saber อ่ะ ก็สวยดีนะนะครับผม เอ็น หกเก้าห้า ด้วยนะครับต้านสนิม นี่ผมเช็ดอย่างเดียวนะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเอาขี้ฝุ่นอะไรที่เมื่อกี้ที่ทดสอบออกนะครับ โอเคมีสะดุดตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวลองไปช้าๆดูอาจจะเป็นที่การกรีดกระดาษของผมนะ โอเคมีตรงที่เราฟันตรงนี้นะครับนิดเดียวจริงๆจะเห็นเป็นขุยนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ เป็นหยักๆเหมือนกับฟันตั๊กแตนแบบมีดบินไปนะครับผม แค่คมมันลดลงนะ นะครับ อืมแต่แต่ว่าเฉือนเชือกไม่มีปัญหานะทุกคนอ่ะผมจะแก้ปัญหาด้วยการ เก็บกันหนังสะบัดหนังนะครับนี่เห็นหนังใช่ไหมผมไม่ขยับกล้องนะ คิดน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ ไม่รู้กี่ครั้งนะหลายครั้งนะครับก็ทำไปไม่ต้องหนักมากนะครับผมไม่ได้กดหนักมากนะครับผม โอเค อ่ะ กระดาษแผ่นเดิมนี่แหละนะครับ โอเคถ้างั้นน่าจะต้องเพิ่มความหนักที่ตรงนี้ที่เราตอกสั่นไปมันสะดุดนิดเดียวจริงๆนะทุกคน นะครับถ้าเกิดว่าไปไวๆแบบนี้ ก็จะไม่รู้สึกนะครับมันก็จะผ่านไปนะครับ เปลี่ยนกระดาษหน่อยเดี๋ยวมีดเราเสีย เสียจนเกินไปเสียไม่ใช่เสียเพราะอะไรเสียเพราะว่าการกรีดกระดาษของผมนะครับ อืมเห็นไหมครับถ้าไปไวๆก็ไม่เห็นแต่ว่าถ้าย้อนกลับมาดูที่คมตรงนี้เมื่อกี้พอดีนิ้วไปโดนแหละมันจะมีขนของกระดาษติดนิดนึงนะครับ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอ stop วิดีโอแล้วผมขอเก็บกันหนังสักพักหนึ่งนะครับคือ อ่ะไม่ต้อง stop ทำให้ดูไปเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าไปทำอะไรที่นอกเหนือจาก ที่เล่าให้ฟังนะครับ โปร่งใสดี หนังนะครับผม ตรงนี้มันมีมันมีจังหวะ เป็นขนของกระดาษนิดหน่อยนะครับไม่ถึงขั้นกับว่าเอ้ยคมเสียคมบู้คมบินนะครับ ไม่มีเลยแล้วเมื่อกี้จังหวะตอกทีหนึ่งแล้วไม้มันก็เด้งขึ้นน่ะมันมีความเหนียวของไม้อ่ะผมเคยเจอบาง บาง เหล็กนะครับมันจะบู้ลงไปเลยนะ คนบอกโอ้ยมีดบู้มีดไม่ดีก็ไม่เชิงครับผมคือความแข็งมันได้แค่นั้นแต่ถ้าฟันไม้ ที่เป็นไม้สดเนื้อตันๆแน่นๆฟันได้ดีนะครับแต่บางทีจะมีปัญหาตอนที่เจอไม้ที่มีลักษณะคล้ายสปริงสะท้อนกลับนะครับ น่าจะได้แหละ ยังไม่ได้ดูมิติมีดเลยนะเช็คคมให้ดูก่อนนะครับผมก็ไปเรื่อยๆนะ โอเคได้อยู่นะครับผมก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะทุกคนนะเห็นไหม นะครับ อืม ดีขึ้นนะครับ ดีเลยแหละ เห็นไหมจังหวะสะดุดหายไปแล้วนะครับ ก็ ใช้หนัง ตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องไปรับคมใหม่นะครับ อ่ะ มาดู มิติมีดนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานซอง งานซองของ บี จี ผมชอบมากนะ คือ ผมไม่เคยเจอเล่มของเขาเล่มไหนที่บางคนอาจจะเจอนะ เพราะว่าแกทำน่าจะเป็นร้อยเป็นพันเล่ม แต่ผมอะจับรีวิวก็น่าจะประมาณสักอ่ะสิบเล่ม แต่สิบเล่มที่ผมเจอผมยังไม่เจอตำหนิเรื่องซองนะครับ แต่ในหนึ่งร้อยหนึ่งพันเล่มคนอื่นอาจจะเจอนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ อ่า อ่ะมาดูนะครับผมความยาว ของใบนะครับ เจ็ดนิ้ว นะครับผมส่วนตัวด้าม ก็ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้าง ความกว้างก็ประมาณ เกินนิ้วครึ่งมาเยอะ นะครับ เกือบสองนิ้วเลยขาดไปสองหุ่นเห็นไหม นะครับ ก็ใช้ได้เจ็ดนิ้วเป็นมินิแคมป์ความหนาความ
ส่งพัสดุครับ
วางไว้ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเนี่ยนะครับศูนย์ zero แล้วนะนะครับ ห้ามิลอ๋อสี่แสดงว่ามันมาจากเหล็กห้ามิลแล้วอาจจะมีการบะปาด นะครับ ถ้าเพิ่มเป็นห้ามิลจะสวยจะสวยเลยนะ แต่ก็แล้วแต่นะครับสี่มิลสรุปว่าเป็นสี่มิล full tang นะครับผม ก็ คือจะให้ไปแข่งกับมีดไซส์ใหญ่สิบเอ็ดนิ้วไม่ได้นะครับผม บอกเลย มันเป็นมินิแคมป์นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานก็ต้องอาจจะต้องใช้ใช้ทักษะนิดหน่อยไปตะบี้ตะบันฟันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผม อาจจะมีการสะท้อนกลับกระเด้งกระดอนของมีดได้นะครับแต่ตอกสันเหมาะเฉือนเหมาะรักษาคมดีนะครับโอเคเออลืมน้ำหนักอ่ะดู นะครับ ผมเห็นเขาทำเนี่ย บี จี เนี่ยเขาเลือกสีด้ามได้ด้วยมั้งมั้งนะครับลองติดต่อเขาไปนะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ของเพจเขานะครับผมไม่แน่ใจว่าเขามี YouTube หรือเปล่านะถ้ามีถ้าช่างดูอยู่แล้วบอกว่ามีก็ แปะลิงก์ของช่องตัวเองแนะนำช่องตัวเองได้เลยนะครับช่องผมเนี่ยเวลาช่างคนไหนส่งมารีวิวหรือแม้แต่ว่าไม่ได้ส่งผมรีวิวของคนอื่นแล้วตัวเองมีช่อง YouTube เนี่ยตัวเองเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แนะนำช่องตัวเองได้นะครับไม่ปิดกั้นนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดสอง กรัมก็เบาโคตรเบาเลย ไม่เป็นภาระแน่นอนเดินทางในป่านะครับผมรวมซอง ฟังเสียงแน่นมาก สามร้อยกว่ากรัม สามร้อยหกสิบแปดกรัมนะครับผม ไม่ถึงครึ่งโลนะ ถือว่าไม่เป็นภาระนะครับ เบาน้ำหนักดี แสดงว่าตั้งใจดีไซน์มาเพื่อน้ำหนักแล้วก็ใช้งาน แบบว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าขนาดกลางนะครับ ไม่ถึงขั้นงานหนัก นะครับ เป็นมีดพกติดตัวนะครับผม มาดูงานซองซะก่อนนะครับ เมื่อกี้ฟังเสียงแล้วใช่ไหม นะครับ รีเวทหมุดที่ยึดมาก็โคตรเยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับผม ดีไหมดี เผื่อจะได้ติดอุปกรณ์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนจะดีไซน์นะครับผม ตรงนี้มีการทำช่องสำหรับระบายน้ำ สมมติไปแคมป์ ลงน้ำลงท่านะครับ น้ำมันจะได้มีการระบายออกนะครับ และเล่มนี้ เอ็น หกเก้าห้า ต้านสนิมด้วยนะครับผม ก็ แน่นแล้วที่ผมดูนะครับ เขาจะเนียน เห็นไหม ตรงเนี้ยไม่เห็นรอยบางช่างบางคนจะเห็นรอยของซองไข่เด็กที่หนีบมา แต่นี่เขาลบรอยนะครับ ไม่รู้ว่าใช้อะไรในการลบรอยนะ ปาดเหรอ บีบแน่นมากเลยเหรอ แล้วก็ปาดเหรอ นะครับ เลยไม่เห็นรอย เห็นไหม ไม่เห็นรอยนะทุกคน ไม่เห็นรอยแบบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแบบแน่นเนียนสนิทไปเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็แน่นมาก ดีมากสำหรับสายแคมป์ที่ซองแน่นๆแบบนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนไง คือแบบ โคตรปลอดภัยนะครับ ผมชอบงานซองที่แบบเนี้ย คือ มันไม่อันตรายนะครับ โอ้ยี่สิบกว่านาทีแล้ว โฆษณาให้เขานะครับ ก็จบเลยนะ เดี๋ยวผมจะถามเขาว่าจะให้ส่งไปให้ช่องเฮบิ ไรเดนอ้อ ราคานะครับผมช่างเป็นการทำครั้งแรกของเขานะ ตรงนี้นะ เขาบอกน่าจะหกถึงเจ็ดพันนะครับ อาจจะมีกลางๆ หกพันห้าร้อย หกพันแปดร้อย ก็ลองติดต่อเขาไปดูนะครับ แต่เล่มนี้ถ้ามีคนซื้อนะครับผมเขาเสนอขายที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ สี่พันสามร้อย บาท เดี๋ยวก็มีพี่ท่านหนึ่งมาดูบอกแพงนะครับ หนึ่ง วัสดุที่ใช้เป็น เอ็น หกเก้าห้า นะครับ เกรดที่ใช้ทำใบมีดผ่าตัดครับพี่ อบชุบเอง ไม่ได้นะครับ ได้ก็ ประสิทธิภาพของเหล็กไม่ดี เท่ากับอบชุบโรงงาน เนื่องจากอุณหภูมิที่ใช้ค่อนข้างที่จะสูง การอบคืนไฟก็สูงนะครับผม แล้วก็มีระยะเวลาที่แม่นยำ ทำผิวสโตนวอชมานะครับผม ก็ สวยเนียนดิบดำนะครับ วัสดุด้ามเป็น จี สิบ อัดมาแน่นไม่มีรอยนะครับผม ไขหมุดเอาออกได้นะครับ ก็ ทำแบบไขหมุดเอาออกได้ แต่ว่าไม่มีรอยแยกให้เห็น ก็ถือว่าเป็นงานที่ปราณีตนะครับ ตรงนี้ ร้อยสาย lanyard คล้องมือไว้ ถ้าเอาไปใช้งานแล้วกลัวจะหลุดนะครับ เป็นผมเนี่ยผมจะทำเป็นห่วงบ่วง แล้วก็คล้ายๆกับตอนเราเรียนลูกเสือเล็กๆนะครับ เวลาเวลาจับถอยหลังมาจะได้ล็อกที่เชือกอีก step หนึ่งเวลาฟันแบบเนี้ยนะครับผม มันจะได้ เขาเรียกมีระยะจับที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็อะไรอีก ก็โฆษณาแค่นี้นะครับผม ถ้าถามผมเนี่ย สี่พันสามร้อย ก็ราคาสมเหตุสมผลนะนะครับ ซองไข่เด็กนะครับ ลองไปทำกันเอาเองดู ถ้าคนบอกว่ามีดแพงซองแพงนะครับผม วัสดุที่ใช้นะครับ คือผมลองมาหมดแล้วไงว่า โคตรไม่คุ้มอ่ะของที่ซื้อมานะครับผม เป็นแต่แต่พี่มีมีดเป็นพันๆอ่าไม่ใช่พันๆโทษ มีมีดหลายร้อยเล่มนะครับ แล้วจะซื้อมาตอกรีเวทหรือไม่ได้มองเรื่องคุ้มไม่คุ้ม มองเรื่องอยากจะศึกษาอยากจะสนุกก็ได้นะครับ แต่แผ่นไข่เด็กก็ แผ่นหนึ่งก็หลายร้อยนะนะครับผม และไหนจะตัวหนีบที่จะต้องทำอีกนะครับ การให้ความร้อนตัวซองอีกนะครับ ใช้ฮีทการเป่าอย่างที่ผมทำได้ไม่ดีไม่สวยต้องเข้าตู้ไมโครเวฟนะครับ อุณหภูมิ ร้อยกว่าองศามั้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้มันนิ่มอ่อนตัวนะครับ แล้วก็ไปประกบหนีบเจาะยึดตาไก่นะครับ เนี่ยกว่าจะได้ ซองก็ มีหกเจ็ดร้อยแล้วนะครับผม คือถ้าอยากได้ถูกก็ใช้ท่อน้ำได้ คือผมไม่ได้บอกว่าท่อน้ำไม่ดีนะ มีดผมมีดใช้งานผมก็ใช้ท่อน้ำนะครับผม ต้องบอกแบบนี้ เออ นะครับ อ่ะ ก็จบการรีวิวเลยนะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับ BG Knife นะครับ ก็ ของดีเลยแหละนะครับ ช่างก็เนียนประณีตนะครับ งานที่ผมจับมา งานซองยังไม่เคยเห็นตำหนิ งานด้ามก็ยังไม่เคยเจอตำหนินะครับผม เล่มนี้ตอกสัน ฟันสับใช้งานระดับกลางครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอทำปกแป๊บหนึ่ง โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณช่างด้วยนะ ที่ส่งมาให้ทดสอบครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ